สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูมะนาวจะมาสอนนักเรียนในการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม The Geometer Sketchpad นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลงโปรแกรม The Geometer Sketchpad เวอร์ชัน505 นะคะ หรือ GSP 505 ขึ้นมาก่อน จากนั้นให้นำมาไว้ในหน้า Desktop นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวของโปรแกรมนะคะ นักเรียนจะเจอหน้าต่างสีขาวนะคะ เหมือนในหน้าจอนะคะอันดับแรกเราจะมาดูเมนูต่างๆที่อยู่บนหน้าจอนะคะ การใช้งานเบื้องต้น ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นกล่องเครื่องมือต่างๆนะคะสำหรับการใช้งาน ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นเมนูคำสั่งต่างๆนะคะ แล้วตรงนี้เราจะเรียกว่านะคะแบบร่างนะคะแบบร่างที่เราจะสามารถวาดรูปนะคะเลขาคณิตต่างๆบนแบบร่างตัวนี้ได้นะคะข้างล่างนี้นะคะนักเรียนสามารถเลื่อนจอให้ไปซ้ายหรือขวาได้นะคะ ถ้าหากว่าเราสร้างรูปแล้วมีขนาดเกินนะคะ ในแบบร่างนะคะ สามารถเลื่อนจอขึ้นลงก็ได้นะคะ ซ้ายขวาหรือขึ้นลงได้หมดเลย ต่อไปนะคะมาดูกล่องเครื่องมือกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ นักเรียนลองมาดูกล่องลูกศรนะคะ เครื่องมือลูกศรเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3แบบนะคะใช้ในการเลือกหรือลากวัตถุให้เคลื่อนที่ไปมาบนแบบร่างของเรานะคะส่วนเครื่องมือที่2เนี่ยเราจะสามารถหมุนนะคะ หมุนรอบจุดที่กำหนดได้ เครื่องมืออันที่3สามารถย่อขยายได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมาที่หน้าจอลูกศรก่อนนะคะ เพื่อที่ใช้คลิกหรือเลือกวัตถุได้นะคะ กล่องเครื่องมืออันที่2ก็คือเครื่องมือที่สามารถลงจุดต่างๆบนแบบร่างของเราได้ค่ะ เครื่องมืออันที่3เป็นเครื่องมือการสร้างวงกลมนะคะ ให้มีขนาดเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะคะ สามารถสร้างวงกลมได้กี่วงก็ได้นะคะ เครื่องมือต่อไปนะคะ อันนี้ขออนุญาตลบก่อน เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้สร้าง อันแรกก็คือส่วนของเส้นตรงนะคะ เราสามารถสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมานะคะ มีขนาดความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เรากำหนดนะคะ อันนี้คือเครื่องมือในการสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ต่อไป เครื่องมือสร้างรังสีนะคะ รังสีก็คือมีจุดเริ่มต้นแต่จุดปลายนะคะไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะนี่คือรังสี อันสุดท้ายก็คือเส้นตรงนั่นเองนะคะเส้นตรงก็คือสามารถลากต่อไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดทั้งสองด้านนะคะนี่คือเครื่องมือในการสร้าง ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้มากที่สุดก็คือเครื่องมือในการสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ ครูขออนุญาตลบภาพก่อนนะคะต่อไป เครื่องมือ สร้างรูปเลขาคณิต นะคะ โดยที่ สามารถ ใส่สีได้เลยนะคะ หากเราจะหยุดอยู่ที่สี่เหลี่ยมเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะคลิกขวาตรงที่สีนะคะแล้วก็เลือกสีที่เราอยากได้ได้นะคะ ต่อไปเราอาจจะเอา จุดกับเส้นมาด้วยนะคะเราก็เลือกแบบที่2นะคะสามารถสร้างเป็นรูปกี่เหลี่ยมก็ได้นะคะอยู่ที่เราจะสร้าง นะคะและก็สามารถเปลี่ยนสีหรือเลื่อน รูปตามที่เราอยากได้ นะคะได้หมดเลยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายก็คือ สร้างรูปแบบไม่ใส่สีนะคะก็ได้นะคะสะดวกกว่าการสร้างทีละเส้นเหมือนเมื่อกี้นะคะ มีอยู่3แบบด้วยกันนะคะนักเรียนสามารถเลือกใช้งานได้เลย ต่อไปเครื่องมือในการสร้างข้อความนะคะ ตัวหนังสือวิธีการใช้งานเบื้องต้นเราสามารถ นะคะคลิกลากแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปได้ นะ แบบนี้นะคะหรือ เป็น กำหนดจุดของสี่เหลี่ยมที่เราสี่เหลี่ยมหรือรูปหลายเหลี่ยมที่เรา สร้างขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวอักษรได้โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวอักษร ตามที่เรากำหนดได้นะคะ แบบนี้นะคะอยากให้ตัวอักษรเรียงกัน เราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเปลี่ยนได้ แบบนี้นะคะนักเรียนสะดวกมากเลยในการสร้างรูปนะคะ ต่อไปเครื่องมือถัดไปนะคะเป็นเครื่องมือของปากกานะคะ เราสามารถวาดรูปหรือเราจะเขียนตัวอักษร คลิกขวาแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือปากกาสำหรับเวอร์ชันใหม่นะคะเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะคะ เวอร์ชัน406 จะไม่มีนะคะ ต่อไป เครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือที่มาใหม่เช่นกันในเวอร์ชัน406 ไม่มีนะคะ ก็คือเครื่องมือที่สามารถบอกได้ว่า เราสร้างรูปอะไรนะคะ สามารถอธิบายว่ารูปนี้คือรูปหลายเหลี่ยมที่มีจุดอยู่ 4 จุดนะคะ รูป A ตัวนี้เป็น Object อิสระเป็นคือจุด A นะคะ สามารถอธิบายรูปที่เรากำลังสร้างได้นะคะ ต่อไปเครื่องมือสุดท้ายเป็น เครื่องมือที่สามารถสร้างเครื่องมือใหม่ ที่เราอยาก ให้มีเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ แสดงขั้นตอนการสร้างเครื่องมือได้ แล้วก็สามารถลิงก์กับงานอื่นๆที่เราสร้างไว้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการ แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับโปรแกรม GSP นะคะ หากนักเรียนสนใจนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ขึ้นมาไว้ในโปรแกรม PC ของเรา แล้วหัดใช้งานโปรแกรม GSP เบื้องต้นเพื่อนำไปใช้ในชั่วโมงสอน คาบต่อไปนะคะ ที่เราจะเรียนในเรื่องของการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูก็มีวิธีการใช้งานเบื้องต้นมาเท่านี้ ถ้ามีอะไรสอบถามในชั่วโมงถัดไปได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ